งรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอ่าน เนื้อหาสาระจากหนังสือ ที่ชื่อว่าพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลัน หนังสือเล่มนี้รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ มีข้อความหน้าปกว่ารู้แจ้งธรรมเพื่อบรรลุธรรม อย่างฉับพลันชั่วพริบตา ธรรมะเพื่อละวางทุกข์ด้วยตาสว่างจิตว่างเปล่า นี่คือข้อความที่ปกหนังสือนะครับ แล้วก็ ยังมีหลังปกเกริ่นนำเป็นเสมือนเกริ่นนำบอกว่าหนังสือพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลัน ต้องการให้ท่านผู้อ่านเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตว่างเปล่า คือภาวะของจิตที่พ้นไปจากความคิดปรุงแต่งการปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตน ทางพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเรียกว่าโลกธรรม หรือโลกียธรรมซึ่งเป็นธรรมที่ว่าด้วยเรื่องราวทางโลกมนุษย์ ในการนำพาชีวิตของตนให้พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ตามหลักพุทธศาสนานั้นมิได้มีมรรควิธีใดมุ่ง ยุ่งยากซับซ้อนแต่ประการใดนะครับอีกทั้งไม่มีวิธีปฏิบัติใดที่นอกเหนือไปจากการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในแต่ละวันทุกคนล้วนมีพุทธภาวะอยู่แต่เดิมแล้ว จึงไม่ต้องแสวงหาพุทธภาวะจากที่ใดอีกเพียงแต่อาศัยการชี้ตรง ไปยังจิตหรือชี้ตรง ที่ความคิดปรุงแต่งเท่านั้นเนื่องจาก เห็นว่าความสุขความทุกข์ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งที่ฝ่ายเถรวาทเรียกว่าจิตสังขารดังนั้นเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เป็นการบอกเล่าอย่างย่นย่อ ถึงสัจธรรมคำสอนและแนวทางปฏิบัติเพื่อกระตุกต่อม ความคิดของท่านให้กลายเป็นความคิดที่ไร้ความคิดหรือความคิดที่ไร้ความคิดปรุงแต่ง ซึ่งตรงกับฝ่ายเถรวาทที่กล่าวว่าคือภาวะที่จิตว่างเปล่าปราศจากการบรรปรุงแต่งเป็นตัวตนคนและสัตว์เรียกจิตที่มีภาวะเช่นนี้ว่าเป็นภาวะแห่งนิพพานนั่นเองนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะเป็น บทที่สอง บทที่สองก็เป็น เรื่องราวต่อจากบทที่หนึ่งนะครับ บทที่สองชื่อว่าสิ่งที่มีที่เป็นเพราะคนตั้งให้มีให้เป็น สิ่งที่มีที่เป็นเพราะคนตั้งให้เป็นนะครับ เนื้อหามีดังนี้เนื้อหาของบทที่สอง หากจะกล่าวว่าหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายเซน หรือนิกายทยานะหรือฌาน และนิกายเถรวาท หรือหินยาน เหมือนกันแล้วก็มีความเหมือนกันตรงที่ว่าทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมรับ หรือปฏิเสธ ความมีตัวตนเช่นเดียวกัน กระนั้นในการปฏิเสธความมีตัวตนของนิกายเซนนั้นใช้วิธีการหุบปากนิ่งเงียบ ไม่พูดหรือไม่อธิบาย เพื่อให้ผู้อื่นเกิดความเข้าใจเอาเอง เพราะเห็นว่าแม้แต่จะพูดจาทำความเข้าใจเพียงใดผู้นั้นก็ไม่อาจเข้าใจได้จึงต้องให้แต่ละคนเห็นเองรู้เองเข้าใจเองโดยไม่ต้องพึ่งพาหรือพึ่งพิง อาศัยสิ่งใด <coughs> กล่าวกันว่าในการที่ฝ่ายเถรวาท ไม่เห็นด้วยกับมรรควิธีการสอนแบบเซนหรือทยานะหรือฌานเนื่องเพราะเห็นว่าการที่มนุษย์จะรับรู้สิ่งใดหรือเข้าใจสิ่งใดนั้นต้องอาศัยสิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูด หรือใช้ตัวอักษรเป็นสื่อในการสอนนอกจากนี้ฝ่ายเถรวาทยังเห็นว่า ไม่มีใครหรือผู้ใดจะล่วงรู้สิ่งใดตั้งแต่ลืมตาดูโลก ดังนั้นฝ่ายเถรวาทจึงเน้นบอกกล่าวให้รู้ด้วยคำพูดและตัวหนังสือ ขณะที่ฝ่ายเซนบอกกล่าวด้วยการอากัปกิริยาหรืออาการทางกายเช่นตะคอกตะโกนทุบตี หรือวิธีอื่นที่ยั่วยุให้มีการแสดงออกมาทางกาย วาจาและทางความคิดเมื่อศิษย์แสดงอาการออกมา อาจารย์เซนก็จะบอกว่าอาการเช่นนั้นคืออะไรเป็นอะไร ควรกล่าวไว้ได้ว่าสิ่งที่เซน ยืนยันก็คือ เซนเห็นว่าสรรพสิ่งบนโลกนี้มีแต่ความว่างเปล่า ไม่อาจพูดว่าคืออะไรหรือเป็นอะไรดังนั้นตามสภาวะ ความจริงแท้ หรือปรมัตถธรรมจึงไม่มีการอุบัติขึ้นดำรงอยู่และการพัฒนาและการเสื่อมสลายไป ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีคนเกิดมาและไม่มีคนตายไป สืบเนื่องมาจากคนไม่มีสัตว์ไม่มีตัวตนไม่มี ของตนไม่มีนั่นเอง ส่วนฝ่ายเถรวาทได้ประดิษฐ์คิดค้นกฎธรรมชาติ ขึ้นมาจากความคิดปรุงแต่งของตนเช่นความคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับกฎธรรมชาติ ว่าธรรมชาติมีกฎที่สำคัญที่สุดอยู่กฎหนึ่งคือ กฎพระไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นก็คือการอุบัติขึ้นการดำรงอยู่การพัฒนาและการเสื่อมสลาย ของสรรพสิ่งบนโลกหรือในจักรวาล กระนั้นทางฝ่ายเถรวาทบางคนก็ได้กล่าวถึงความคิดความเห็นที่ว่า จิตหรือความคิดนั้นเกิด ดับเป็นแต่เพียงความคิดเท่านั้นคือคิดว่ามันเกิดมาดับแต่แท้จริงแล้ว สรรพสิ่งมิอาจบอกได้ว่ามันเกิดหรือดับมันตั้งอยู่เสื่อมสลายไปมิอาจบอกได้นะครับ ว่ามันเกิดมันดับมันเสื่อมสลายหรือมันดำรงอยู่ ทั้งนี้ภาษาบาว่าการเกิดและการดับนั้นมนุษย์ก็ได้ให้ค่า หรือให้ความหมายหรืออนุมานสภาวะเช่นนั้นว่าเป็นว่ามันเกิดมันดับ แต่ถ้าพิจารณาจากปัจจุบันธรรมหรือพิจารณาจากจิตที่คิดปรุงแต่งก็เห็นว่า มันเป็นเช่นนั้น ประการสำคัญไม่มีใครหรืออะไรเกิดดับ เป็นแต่เพียงจิตที่คิดปรุงแต่งเกิดดับ ทางฝ่ายเถรวาทจึงให้พิจารณาปัจจุบันขณะ เพื่อเอาความคิดหรือจิตมาผูกไว้กับปัจจุบัน ไม่ให้มันไหลไปคิดเรื่องราวในอดีตและเรื่องราวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อีกทั้งเห็นว่าที่สำคัญยิ่งก็คือจิตดำรงอยู่เฉพาะปัจจุบันขณะ ดังนั้นจิตที่เป็นปัจจุบันจึงไม่มีคำว่า1 นาทีข้างหน้าหรือผ่านไปแล้ว1 นาที กล่าวได้ว่าวันเวลานาทีชั่วโมงเป็นเพียงความคิดความเห็นเพราะฉะนั้น จิตจึงอยู่กับปัจจุบันมันก็เป็นปัจจุบันตลอดกาลถ้าเราอาศัยปัจจุบันเป็นหลัก จิตนี้ไม่มีการตาย เป็นภาวะที่ว่างเปล่าหรือสุญญตาที่เรียกว่าเป็นพุทธภาวะ นี่คือมรรควิธีของฝ่ายเถรวาทในการทำจิตให้สงบ ด้วยการเอาจิตผูกไว้กับกาลเวลาคือปัจจุบันขณะหรือที่นี่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ ซึ่งฝ่ายนิกายเซนไม่สนใจที่จะผูกจิตไว้ในกับปัจจุบันขณะเพราะว่าจะมีหรือไม่มีอดีตปัจจุบันอนาคตก็ไม่มีความหมายหรือไม่มีความสำคัญ แต่อย่างใด กล่าวกันว่าฝ่าย การที่ฝ่ายเซนเน้นไม่เน้นสอนหรือบอกกล่าวว่าสรรพสิ่งอุบัติขึ้นดำรงอยู่ พัฒนาและเสื่อมสลายอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะ กฎนี้เป็นกฎ ที่เกิดขึ้นจากความคิดของมนุษย์ เป็นจินตนาการหรือความคิดฝัน เป็นสิ่งสมมุติที่ไม่อาจบอกว่าจริงหรือไม่จริงบอกได้แต่เพียง ว่าสรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง หรือเป็นอย่างที่มันเป็น ว่าไปแล้วการอธิบายโลกุตตรธรรมแก่ปุถุชนนั้นนับเป็นการอธิบาย ที่ยากแก่การเข้าใจเซียนจึงให้ทุกคนเข้าใจเอาเอง เพราะเห็นว่าไม่มีใครทำให้ใครเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ได้ แม้แต่พระพุทธองค์ก็มิอาจบอกกล่าวให้พุทธศาสนิกชน คนใด คนหนึ่งเข้าใจได้เพราะหากพระองค์ทำให้ชนชาติอินเดียเข้าใจได้คนอินเดียในปัจจุบันทั้งประเทศก็กลายเป็นชาวพุทธกันหมดแล้ว เช่นเดียวกับที่ พระเซน ในจีนและญี่ปุ่น มิอาจทำให้ชาวจีนและชาวญี่ปุ่นเข้าใจธรรมะของนิกายเซนได้คนญี่ปุ่นคนจีนทั่วโลกประมาณ 2,000 ล้านจึงไม่เข้าใจคำสอนเซนได้ สรุปอีกครั้งว่ากฎพระไตรลักษณ์นั้นเกิดขึ้นจากความคิดปรุงแต่งของมนุษย์คือมนุษย์พูดเอาคิดเอาหรือให้ความหมายและบังเกิดความรู้สึก นึกคิดจากการอนุมานคาดคะเนจากสติปัญญาดังนั้นคำพูดของมนุษย์จึงเป็นมายา หาเป็นความจริงทางปรมัตถ์แต่ประการใดไม่ แม้กระนั้นก็ตามพุทธศาสนานิกายเซนก็ไม่ได้เป็นศาสนาหรือคำสอน ที่ทวนกระแสโลกหรือเล่นสำนวนโวหารตีฝีปากว่าเมื่ออะไรก็ไม่มีไม่เป็นแล้วจะกระทำได้หรือไม่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้หรือกระทำตามความคิดของตัวเองคือกระทำตามอำเภอใจเท่านั้นก็หาไม่ นั่นเป็นเพราะสาวกของเซนก็เป็นมนุษย์หรือเป็นคนโดยสมมุติ ที่ต้องอยู่ในโลกสมมุติจึงต้องเคารพกฎเกณฑ์ ที่มนุษย์ กำหนดหรือบัญญัติขึ้นจึงต้องไล่เล่นให้ไปตามภาวะวิสัยหรือตามสิ่งแวดล้อม แต่ตัวตนหรืออัตตวิสัยสมมุติไม่หลงไหลไปยึดว่าการดำเนินชีวิต หรือกิจการทุกอย่างเป็นเรื่องจริงจัง จิตจึงไม่คิดนึกในทางสุขทุกข์ เช่นปลาที่อยู่ในน้ำทะเล เนื้อปลาก็ไม่เค็มไปด้วยหรือดอกบัวที่อยู่ในตมดอกบัวก็ไม่เหม็นไปด้วย ว่าไปแล้วทั้งการกระทำทางกายวาจาใจที่เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งคิดนึกพูดจาและสั่งกายให้เคลื่อนไหวไปตามสภาวะธรรมชาติล้วนแต่ต้องทำตามสมมุติของโลกเขา โดยไม่มีเราเป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำคือไม่เป็นผู้มีกรรม กระทำหรือผู้รับกรรมหรือวิบากกรรมรับผลของการกระทำใดๆที่เรียกว่าการกระทำนี้ว่าสักแต่ว่ากระทำ เท่านั้น เพียงแต่เมื่อเราหิว ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือที่สมมุติเรียกว่ามันก็เป็นไปกินของมันไม่มีเราร่วมกินกับมัน เมื่อง่วงมันก็ไปนอนของมันไม่มีเราเข้าไปร่วมนอนกับมันเมื่อร้อนมันก็อาบน้ำ เมื่อหนาวมันก็เอาผ้าห่มเมื่อปวดท้อง มันก็เข้าห้องน้ำ ของมันเมื่อปวด ตัวหัวตัวร้อนมันก็ไปทานยาของมันตามที่มันคิดมันนึก ตามที่มันบอกได้รับการบอกกล่าวมาโดยไม่มีเราหรือผู้ใดหิวไม่มีใครนอนไม่มีใครรู้ร้อนไม่มีใครรู้หนาวไม่มีผู้ใดอาบน้ำไม่มีผู้ใด ขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระไม่มีผู้ใดแต่ประการใดนะครับ แต่เพราะจิตมีอวิชชา หรือความคิดมีแต่ความโง่ จึงทำให้จิตคิด นึกหรืออุปทานเข้าไปยึดสรรพสิ่ง ว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้เฉพาะอย่างยิ่ง ยึดว่าเป็นกายของเราเป็นจิตของเรา เป็นความรู้สึกนึกคิดของเราจึงทำให้เราต้องรับกรรมอยู่ล่ำไป เมื่อหมดความรู้สึกเป็นเราก็ไม่มีต้องรับกรรมคือไม่มีตัวตนของเรา ต้องรับกรรม ต้องรับการกระทำหรือ การกระทำทั้งหลายทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งหลายก็สิ้นสุดเรียกว่าหมดกรรมหรือสิ้นกรรมสักแต่รู้ว่ารับกรรมธาตุสี่ ขันธ์ห้าจึงเป็นผู้รับกรรม กรรมก็รับไปและรู้ว่าเป็นกรรม กรรมชั่วก็รู้ และรับผลกรรมไปเฉยๆเท่านั้นเอง ความเปลี่ยนแปลงหรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่งที่เรียกว่าอนิจจัง และทุกขังคือมันทนอยู่ไม่ได้นั้นก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์มีความเข้าใจมาก่อนแล้ว ซึ่งในพุทธกาลพวกพราหมณ์หรือฮินดู ก็พูดหรือสอนสืบทอดกันแพร่หลายอยู่แล้ว แต่ตามความเข้าใจ หรือความรับรู้ต่อสรรพสิ่ง ที่สำคัญที่สุดก็คือมนุษย์รับรู้และเข้าใจยากที่สุดนั้นก็คือความเป็นอนัตตาหรือความไร้ตัวตนของสรรพสิ่งตลอดถึงสภาวธรรมที่สมมติเรียกว่าตัวตนที่เรียกว่าขันธ์ห้าหรือเบญจขันธ์ นั้นล้วนแต่เป็นต้นตอหรือเป็นที่มาของความทุกข์ทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงค้นพบปรมัตถธรรมนี้จึงนำมาบอกกล่าวแก่พุทธศาสนิกชนว่า ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นเอง ที่เรียกว่าตถาตาในธรรมชาตินั้นไม่มีเราไม่มีใครหรือไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่เลยเช่นเดียวกับธาตุรู้ก็เป็นสภาวะที่เขารู้ของเขาเองไม่ใช่เราเป็นผู้รู้ สิ่งใดๆบนโลกใบนี้ นั่นก็คือธาตุรู้หรือตัวรู้คือพุทธ ธาตุ ธาตุ พุทธธาตุ ธาตุนี่แปลว่า ธาตุทอทงสระอาตอเต่าสระอุนะครับธาตุคำว่าธาตุตัวนี้ เรียกว่าพุทธธาตุเนี่ย เป็นสภาวะที่ไม่มีเราเป็นผู้รู้หรือตัวเราเป็นของเรา เราจึงไม่ต้องไปช่วยเขารู้เขารู้ของเขาเองแม้ว่าร่างกายแตกดับตัวรู้นี้เขาก็รู้อย่างนั้นและตัวรู้ธาตุรู้มีอยู่คู่กับโลกซึ่งเป็นธาตุหกก็คือธาตุรู้ นอกจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมและธาตุว่างคือสุญญตาธาตุแล้วก็ยังมีธาตุตัวหนึ่งก็คือธาตุรู้หรือธรรมธาตุ ที่ไม่มีเกิดไม่มีเจ็บไม่มีแก่ไม่มีตายกล่าวสำหรับธาตุรู้นี้เป็นพิษเป็นภัย ไม่เป็นพิษเป็นใครต่อใครเลยขอย้ำว่าเขารู้ของเขาเอง เราไม่ได้ช่วยเขารู้ ซึ่งก็ไม่มีเราอยู่ในรู้มันเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่มันสว่างจ้าอยู่ตามสภาวะของมัน เขามีอยู่เป็นอยู่ของเขาอย่างนั้นมนุษย์จึงไม่ ควรยุ่งไปกับดวงอาทิตย์ฉันใดเราจึงต้องปล่อยให้ธาตุรู้หรือผู้รู้เป็นไปตามสภาวะของมัน ฉันนั้น เฉพาะอย่างยิ่งต้องพิจารณาให้เห็น เสมือนเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งมองให้เห็นวัตถุอย่างหนึ่งเท่านั้น เองซึ่งเสมือนเป็นกับรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ตัวเดียวกันนั่นเองคือเขามีสภาวะตั้งอยู่ดับไปของเขาอยู่เช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อธาตุรู้หรือตัวรู้หรือพุทธภาวะ ดำรงสภาวะอยู่เช่นนั้นเองจึงไม่ต้องละทิ้งหรือปล่อยหรือวางผู้รู้หรือธาตุรู้นี้แต่ประการใดหากคิดปรุงแต่งว่าเราต้องปล่อยรู้หรือต้องทิ้งรู้ออกจากอัตตาตัวตน ก็แสดงว่ายังมีเราเป็นผู้รู้และเป็นผู้ปล่อยรู้ ดังนั้นจึงไม่ปล่อยรู้แต่ไม่ต้อง ไม่ปล่อยรู้ไม่ต้องเอาใครไปปล่อยรู้หรือไม่มีตัวตนไปปล่อย เขาปล่อยตัวเขาเองเขาเป็นอิสระอยู่แล้วเหมือน ภูเขาทั้งลูก ไม่มีใครปล่อย วางภูเขาได้เลย เพราะมันอยู่ของมันเช่นนั้น เช่นดวงอาทิตย์ทั้งดวงไม่มีใครยึดเป็นเจ้าของได้อีกทั้งไม่ต้องปล่อยวางดวงอาทิตย์ออกจากจิตจากใจเนื่องเพราะไม่มีใครยึดครองเป็นเจ้าของดวงอาทิตย์ได้ เช่นเดียวกับที่เรานี่คือเราสมมุตินะครับไม่อาจจะไปสั่งการให้ตัวรู้หรือธาตุรู้สมมุติ หรือที่เรียกว่าสมมุติว่าเป็นธาตุรู้ตัวรู้กระทำอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่กระทำอย่างหนึ่งอย่างใดนั่นก็คือมันกระทำและไม่กระทำตามสภาวะของมันและดำรงสภาวะแห่งความเป็นเช่นนั้นที่เรียกว่าตถาตาของมันเอง จบ ครับจบ การจบก่อนจบก็ขอนำวลีสั้นๆนะครับ มาเป็นปิดท้ายในการจบดังนี้ เฉพาะอย่างยิ่งในการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงมีความจำเป็นที่ต้องปรึกษาศึกษาหรือเรียนรู้ด้วยตนเองเกี่ยวกับวัตถุธาตุก้อนนี้ซึ่งในทางโลกียวิสัยหรือในทางโลกสมมุติคือร่างกายและจิตใจด้วยการเข้าไปเห็นประจักษ์แจ้งด้วยปรีชาญาณของตนอย่างบ่อยๆที่ว่า อะว่าอัตตา ภาพที่เรียกว่าร่างกาย และจิตที่มีการเคลื่อนไหวในปัจจุบันขณะก็คือ ในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนนั้นไม่เป็นอะไรไม่เป็นใคร ไม่เป็นเราไม่เป็นเขาไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นบุคคลนี่คือ วลีสั้นๆที่คั่นระหว่างบทนะครับเอาละครับวันนี้ก็ ผมก็ได้อ่านมาหนึ่งบท เต็มๆนะครับคือบทที่สอง บทที่สอง ชื่อว่าสิ่งที่มีที่เป็นเพราะคนตั้งให้เป็นนะครับ พรุ่งนี้จะพูดถึงบทที่สาม ที่ชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากความคิดปรุงแต่งนะครับเอาละครับ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติ แค่นี้นะครับเช่นเดิมครับเมื่อท่านฟังแล้วท่านสงสัยหรือไม่เข้าใจหรือต้องการ แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นใดๆกับผมนะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ